นะผมไม่ได้ไม่รู้ว่าคนยังเกิดไหม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาแล้วพวกพี่ๆในหมู่บ้านเขากินกันเหมือนในสกลนครกินนะครับ แล้ววันนี้
แถวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับตามคันนี้ก็ได้ครับแต่ผมคันนี้จะออกก่อนก็ได้ครับ มันมันขับ มันไม่ทันกันหรอกอ๋อเหรอครับ ได้ได้
แล้วคือผัก ไหลไหลแล้ว มีใครเอารถไปอีกไหมอ่ะ
ที่ผมโพสต์นะครับก็จะเป็น ชุมชนใกล้เคียงนะครับที่อยู่ใกล้ๆละแวกของเทศบาลลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในภาคกลางหรือว่าภาคอีสานที่สะดวกเดินทางมานะครับเพราะว่าเบิ้ลเองก็ได้แจ้งข่าวสารเหมือนกระทันหันด้วยนะครับก็อาจจะมีคนที่รับข่าวสารทางโซเชียลแฟนเพจของเบิ้ล ปทุมราชเท่านั้นนะครับ ก็มี เอฟ ซี เดินทางมาเยอะนะครับก็จะมีสิ่งของไม่ว่าจะเป็น ของใช้นะครับน้ำดื่มแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็สิ่งที่สามารถใช้บริโภคนะครับในช่วงที่เราประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ที่จังหวัดเลยนะครับได้ก็ถือว่ามากมายนะครับน่าจะรถสิบล้อหนึ่งพอดี ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ให้ความสำคัญกับการที่เราโพสต์หานะครับการรวมตัวของทุกคนแล้วก็ปัจจัยแล้วก็การให้ของบริจาคต่างๆเขาก็น่ารักมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เขาก็นั่งรออยู่กับเราจนถึงเย็นนะครับ ก็การเดินทางนะครับก็จะเป็นทางพี่ท็อปนะครับหรือว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับผมก็ได้ประสานทางผ่านเบอร์โทรนะครับก็ขอบคุณพี่มากๆเพราะเบิ้ลเองไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปด้วยตัวเองพี่บินก็บอกได้เบิ้ลเดี๋ยวพี่เป็นเป็นสื่อกลางให้เดี๋ยวพี่จะนำไปให้ผู้ประสบภัยนะอะไรเงี้ยเบิ้ลซีเรียสไหมว่าต้องเป็นผู้ประสบภัยอย่างเดียวหรือว่าผู้บริจาคที่ลำบากเราก็สามารถร่วมบริจาคได้ผมก็ว่ายินดีมากครับพี่ แล้วก็ได้แจ้งว่าถ้าวันไหนที่เรามีวันว่างและตรงกับวันที่พี่เขาไปช่วยเหลือเราก็อยากจะไป แต่จริงๆวันนี้เราแบบติดงานภารกิจด้วยครับ ก็เลยได้ เป็นของบริจาคแล้วก็ฝากผ่านทางพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ส่วนเรื่องการเดินทางคงจะเป็นทางพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นคนแจ้งแจ้งสถานที่อีกทีหนึ่งครับ
เอ่อพูดขอบคุณคนที่ร่วมบริจาค
ครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องนะครับที่เข้ามาบริจาคเบิ้ลตั้งแต่บ่ายสองนะครับก็มีคุณแม่คุณตาคุณลุงมาที่เขาอยู่บ้านใกล้ๆนะครับจริงๆมีมาอีกหลายคนที่เขาแบบอยากจะมาหาแต่มันอยู่ไกลจริงๆเขาอยากมามอบด้วยตัวเอง ก็บางคนก็จะอาจจะแบบโอนเงินฝากซองส่งปัจจัยมาก็ขอบคุณนะครับก็ขอให้บุญครั้งนี้นะครับให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราลำบากหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบต้องการความช่วยเหลือด้วยผมก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนที่จะช่วยเหลือเหมือนกันหรือถ้าวันไหน เอฟ ซี ที่มาวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายที่แบบต้องการความช่วยเหลือเองเหมือนกันทุกคนพี่น้องก็จะร่วมช่วยกันแบบนี้ตลอดไปครับ